วันนี้นะนุ่นไม่อยู่นะคะทุกคนปกติมันขายเท่าไหร่นะพี่299ใช่ไหม
1,400แพงมาก
อุ้ยจริงเหรอพี่
พูดจริง
อุ้ย
อุ้ยอันนั้นไข่ของแพง
เออ
ไข่1,400
พี่
1,450ด้วยอะ
อ้าวช็อกล้วนเนี่ยนะมันขาย
เออไข่ 1,450 วันนี้เราตัดราคา
1,450วันนี้ขาย 169ตัดราคาเลย
ให้ได้169ว้าย
เอาดิพี่ เรายังไม่ได้ present เลยเรายังพูดไม่จบเลย
เดี๋ยว แอดมินเติมก่อนแอดมิน
อันนี้สำหรับคนงบน้อยนะพี่เนาะ
ช็อกนะ พร้อม3 2 1ไปช็อก
แล้วมันยืดเลยขนาดนี้
ตามแอดมินน้องทีนะเดี๋ยวต่อไปน้องจะเปิดสิ่งนี้ให้ขั้นเวลานิดนึง บอกเขาว่าหยินอย่างเล็กนะคุณพี่
หนูผู้หญิงอย่าง
หยินอย่างเล็ก
หมดหรือยังเลย
ใกล้หมดแล้วค่ะ
น่าอร่อยอ่ะดี
ขอดูสิ
สำหรับคนงบน้อยนะทุกคนอันนี้คือเป็นแบบช็อกล้วน
ปาด
นูเทลล่าล้วนนะคะ
กดเลยให้เวลายืนยัน2 นาที
แล้วดู
ปาดน้อง
แป้งโมจิ ยังกันกิน
คือมันถึงก็ต้องกันแย่งกันกินแล้วเหรอ
หนึบเนาะพี่เนาะ
ดูดิ นี่ แป้งคือดีมาก
อร่อย ได้อีจริง เดี๋ยวให้ดูช็อกเราไปไหนหมดแล้วนี่ตอนนี้
หมดแล้วค่ะ
เฮ้ย
ดู หมดจบนะคะช็อกล้วนหมดแล้ว ต่อไปเลยค่ะพี่
แป๊บหนึ่งเมื่อกี้ใครไม่ทันดูใบ
อ่ะ พี่
ดูไบช็อกลาวา รุ่นไม่มีฝอยทอง
รุ่นต้องมีรุ่นนะ
รุ่
รุ่น <laughs> วันอะไร
รุ่น
นไม่มีฝอยทองปีนี้ปีอะไร
เออ
ปีนี้
ปีอะไรพี่น้อง
ปีหมูเหรอพี่
2568เหรอ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รุ่นไม่มีฝอยทองปี2ปี68ใช่ไหมนี่
ใช่
ใช่ค่ะ
ดูไบรุ่นไม่มีฝอยทองปี68เอาไหม
เอาไหมคะ
พร้อมนะ
ตะกร้า
แอดมิน ดูไบนะ ของนั้นนุ่นเด้อดูไบรุ่นไม่มีฝอยทองเด้อ ตะกร้ามาจาก แบบเลิศ
ตะกร้าขึ้นแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ตะกร้ามาแล้วค่ะทุกคน
มาแล้วค่ะ
จิ้มเลย